นี่แหละครับข้อดีของการมีบ่อเลี้ยงปลาอู้อู้อู้โดดอู้ อู้โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เยอะมากโอ้โดดโอ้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  โอ้ออกมาแล้ว มาครับวันนี้จะพามายกกระชังปลาครับดูครับปลาเต็มเลยครับมีแต่ปลานิลตัวใหญ่ๆนะครับไซส์กิโลแล้วก็จะมีปลากดเหลืองปลาสลิดนะครับวันนี้มาหากับข้าวครับง่ายๆนะครับ ยกเดียวจบเลยครับ คอยดูครับรอชมเลย มากันสองคนครับ จริงๆอยากจะยกไปเยอะๆกว่านี้นะครับมากันสองคน โอ้ปลาเริ่มลดแล้วครับเริ่มลดแล้ว เริ่มรู้แล้วครับ โอ้ลืมเอากระชอนมาไม่เป็นไรเดี๋ยวจับไปดูแล้ว ลืมเอากระชอนมา โอ้เยอะมากเยอะมาก อู้ปลาเยอะมากครับ อู้ นี่แหละครับข้อดีของการมีบ่อเลี้ยงปลาอู้อู้อู้โดดอู้ อู้โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เยอะมากโอ้โดดโอ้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  ออกมาแล้ว นี่แหละครับข้อดีของการที่บ่อเลี้ยงปลาโอ้โห เยอะมาก โอ้ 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 เอา โอ้ เยอะมากครับเยอะมาก เดี๋ยว โอ้ โอ้โอ้เยอะมากอีกตัวเลย โอ้รอบเดียวพอเลยครับ เดี๋ยวจับให้ดูไส้ปลาครับ นี่ว้า นี่โอ้ นี่ครับปลาโอ้จับยากจับยากอีกตัวได้ นี่มีแต่ไซส์อย่างนี้แหละครับ ดูสิครับ โอ้โหดูสิครับ โอ้โห ลงกำลังไป นี่ครับกับข้าวเรา ไม่ยากอีกต่อไปหาไม่ยากครับปลา ดูสิครับมีแต่ไซส์อย่างเงี้ย ดูปลาดูปลาโอ้โห โอ้โห ดูตะเพียนไข่ โอ้ไข่ ดูสิไข่ครับโอ้โหสุดยอด โอ้โหตัวเดียวนี้ แบบว่า นี่ลูกเกือบหมื่นตัวแล้วมีตัวเดียวเนี่ยมีลูกเป็นหมื่นนะครับนี่เยอะมากไข่เนี่ย โอ้โหสุดยอด ดู ปลานิลครับไปนึ่งไปปิ้งไปย่างครับคิดเมนูเลยครับ ดูสิครับ โอ้โห โอ้สุดยอดเลย ตะเพียนก็เยอะ ตะเพียน อันนี้ตะเพียนหางแดง ตะเพียนหางแดง ตะเพียนหางแดง ตะเพียนหางแดงเราจะปล่อยต่อ วันนี้ที่จะเอาก็จะมีปลาสลิดนะครับสลิดแล้วก็นิล ตะเพียนเอาเก็บไว้ก่อน ตะเพียนเก็บไว้ เพียนเก็บไว้ครับตะเพียน นี่สลิดจะเอา ไปทอดนะครับ ปลานิลสิครับสุดยอดเลย ติดมาก ทั้งหวานก็เยอะไปแล้วนะครับนี่หวานก็เยอะแล้วเดี๋ยวจะหวานให้ดูอีกครับนี่ วันนี้มายกแบบง่ายๆก่อนไม่ต้องหวานนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมายกให้ดูอีกกระชังนะครับ กดเหลืองก็มี ปลานิล ดูครับ สลิดไปก่อน สลิด กระเห ปลากระเหครับกระเหสวยๆปล่อยไป สลิดเก็บไว้ ปลานิล ใหญ่มากใหญ่มาก เอ้าไอ้กระโดดออก สลิดกระโดดออกป่ะ ตะเพียน เพียนใหญ่ นี่กดเหลือง นี่ครับกดเหลือง กดเหลืองนะครับนี่ กดเหลืองกดเหลืองไป โอ้ใบไม้เยอะ ใบไม้เยอะ สลิด กระเห สุดสุดสุด หากินแบบง่ายๆครับ เลี้ยงปลา เลี้ยงรวมนะครับดีที่สุดครับปลาจะรอดเยอะนะครับ หรือถ้าอยากเลี้ยงรวมก็ปล่อยปลากินพืชก่อนปลากินเนื้อนะครับ ปลาของท่านจะได้รอดเยอะนะครับถ้าปล่อยปลากินเนื้อ ก่อนนะปล่อยปลาอื่นไม่ได้ครับปลากินเนื้อกินหมดนะครับ สลิดตัวเมีย สลิดตัวเมีย ใบไม้เยอะ สลิดกัน กดเหลืองอีกตัวหนึ่ง นี่ กดเหลืองอีกตัว ไว้ไปก่อนดีกว่ามันน้อย ดูในกระมังนะครับเยอะเลยพอนะครับแค่นี้ก่อนดูในกระมังครับผลประกอบการวันนี้เย็นนี้พอแล้วกับข้าวครับ พอเลย โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ลูกพันธุ์ปลามีนะครับ ที่บอยพันธุ์ปลานะครับ ปลาดุกบิ๊กอุยมีอยู่นะครับปลาดุกบิ๊กอุย ปลาหมอใบโพธิ์ ปลาหมอยักษ์มีนะครับ แล้วก็ปลากดคางหางแดง ปลาขาวดำ ปลานิลแปลงเพศ ปลาตะเพียน ปลาทับทิม มีพร้อมที่บอยพันธุ์ปลานะครับ หน้าฟาร์ม วันเสาร์มาได้เลย เสาร์อาทิตย์นะครับ มีพันธุ์ปลาพร้อมอาหารปลาและคำแนะนำคำปรึกษาในการเลี้ยงปลานะครับ 0801720110 บอยพันธุ์ปลาครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ข้อดีของการมีบ่อเลี้ยงปลา อู้ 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 โดด อู้ อู้ โอ้ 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 เยอะมาก โอ้ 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 ออกมาแล้ว นี่แหละครับ ข้อดีของการที่บ่อเลี้ยงปลา โอ้โห เยอะมาก โอ้ โอ้ เอา โอ้ เยอะมากครับ เยอะมาก เดี๋ยว โอ้ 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 เยอะมาก โอ้ โอ้ รอบเดียวพอเลยครับ อู้ เดี๋ยวจับให้ดูไส้ปลาครับ นี่ ว้า นี่ โอ้ นี่ครับปลา โอ้ จับยาก จับยาก อีกตัวได้ นี่มีแต่ไซส์นี้แหละครับ อื้อหือ ดูสิครับ โอ้โห ดูสิครับ โอ้โห ลงกะละมังไป นี่ครับกับข้าวเรา ไม่ยากอีกต่อไป หาไม่ยากครับปลา ดูสิครับ อื้อหือ มีแต่ไซส์อย่างเงี้ย อื้อหือ ดูปลา ดูปลา โอ้โห โอ้โห อื้อหือ โอ้โห ดูตะเพียนไข่ โอ้ ไข่ ดูสิไข่ครับ โอ้โห สุดยอด โอ้โห ตัวเดียวนี้ แบบว่า เนี่ยลูกเกือบหมื่นตัวแล้ว มีตัวเดียวเนี่ย มีลูกเป็นหมื่นนะครับนี่ เยอะมาก ไข่เนี่ย โอ้โห สุดยอด ดู ปลานิลครับ ไปนึ่ง ไปปิ้ง ไปย่าง คิดเมนูเลยครับ ดูสิครับ โอ้โห โอ้ สุดยอดเลย ตะเพียนก็เยอะ ตะเพียน อันนี้ตะเพียนหางแดง ตะเพียนหางแดง ตะเพียนหางแดง ตะเพียนหางแดงเราจะปล่อยต่อ วันนี้ที่จะเอาก็จะมีปลาสลิดนะครับ สลิดแล้วก็นิล ตะเพียนเอาเก็บไว้ก่อน ตะเพียนเก็บไว้ ตะเพียนเก็บไว้ครับ ตะเพียน นี่สลิดจะเอาไปทอดนะครับ ปลานิลสิครับ สุดยอดเลย ติดมาก ทั้งหว่านก็เยอะไปแล้วนะครับนี่ หว่านก็เยอะแล้ว เดี๋ยวจะหว่านให้ดูอีกครับนี่ วันนี้มายกแบบง่ายๆก่อน ไม่ต้องหว่านนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมายกให้ดูอีกกระชังนะครับ อู้ กดเหลืองก็มี ปลานิลครับ สลิดไปก่อน สลิด กระแห ปลาตะกระแหครับ กระแหสวยๆ ปล่อยไป สลิดเก็บไว้ ว้า ว้า ปลานิล อู้ ใหญ่มาก ใหญ่มาก เอ้า ไอ้กระโดดออก
สลิด
สลิดกระโดดออกปะ อู้ ตะเพียน ตะเพียนใหญ่ อู้ นี่กดเหลือง